ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อดีตแข้งเชื่อคนอยากเห็นฮอยลุนล้มเหลว พอปาร์เกอร์อดีตแข้งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าบุคคลอื่นที่ไม่ใช่มีส่วนกับสโมสรล้วนอยากเห็นราสมุสฮอยลุนล้มเหลวกับสโมสร ดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กปลดล็อกประตูแรกในพรีเมียร์ลีกกับสโมสรได้สำเร็จ หลังเป็นคนยิงประตูชัยให้ทีมเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่า 3-2 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งทางพาร์เกอร์ยินดีกับแข้งรุ่นน้องพร้อมกับเหน็บกองแช่งว่าล้วนอยากเห็นสโมสรและฮอยลุนล้มเหลว ทุกคนเกลียดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและราสมุสฮอยลุน พาร์เกอร์กล่าวกับทิปบลาเดตผู้เชี่ยวชาญและนักวิจารณ์หวังว่าเขาจะล้มเหลวเพราะเขาเล่นให้กับสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งไม่มีใครชอบ สิ่งที่ดีก็คือแฟนๆคอยสนับสนุนเขามาโดยตลอด และพวกเขาก็จะทำแบบนั้นตลอดไป ผมคิดว่าเขาหงุดหงิดเพื่อนร่วมทีมเหมือนกัน เพราะพวกเขาไม่ได้สร้างโอกาสที่ดีที่สุดให้ในการทำประตู ข้อดีเกี่ยวกับฮอยลุนก็คือเขาไม่แสดงมันออกมาให้เห็นในสนาม และเขาไม่เคยทำตัวเป็นเหมือนคนดัง ซึ่งเราได้เห็นมาแล้วโดยเฉพาะกับสิ่งที่คริสเตียโนโรนัลโดทำในอดีต อันที่จริงแล้วผมคิดว่าเขาจะได้ประโยชน์จากการเห็นแก่ตัวมากกว่านี้ เขาควรบอกแรชฟอร์ดและการ์นาโชให้จ่ายบอลให้ทุกครั้งที่มีโอกาส เขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในทีม ดังนั้นเพื่อนๆควรจ่ายบอลให้เขามากๆ เช่นเดียวกับที่เราจ่ายบอลให้เอริกคันโตนาทุกครั้งที่มีโอกาส ผมคิดว่าเขาอาจจะเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในตอนนี้ ถ้าคุณคิดว่านักวิจารณ์จะหุบปาก คุณคิดผิดแล้ว ความคาดหวังของเขาสูงขึ้นในตอนนี้ และทุกคนก็หวังให้เขาทำประตูอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นผมเชื่อว่าประตูต่อไปถ้ามันเกิดขึ้นจะยิ่งสำคัญมากกว่านี้อีก แต่มันเป็นความท้าทายที่มากขึ้นด้วย เพราะเขาต้องพิสูจน์ว่าประตูนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย อยู่ต่อหรือแยกย้าย เอริค เทน ฮากพูดชัดอนาคตอองโตนี่ มาร์กซิยาล มาร์กซิยาลถูกสื่อระบุว่าจะต้องย้ายออกจากทีมแมนยูไนเต็ดในเดือนมกราคม เนื่องจากเขามีผลงานที่น่าผิดหวังกับสโมสรมานานแล้ว โดยในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เจ้าตัวส่งบอลปะทะตาข่ายได้แค่เม็ดเดียวเท่านั้น ขณะเดียวกันอดีตกองหน้าทีมโมร็อกโกพลาดการลงเล่นให้ผีแดงใน 3 เกมหลัง เนื่องจากป่วย จึงยิ่งทำให้กระแสข่าวโดนต้นสกัดขายทิ้งมีความเป็นไปได้มากขึ้น กระนั้นก็ดีหลังพาทีมกำชัยเหนือแอสตันวิลล่า 3-2 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เทนฮากยืนยันกับสื่อถึงอนาคตของมาร์คยาวกับผีแดงว่าข่าวที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่การลือกันไปเอง หากเรามีข่าวแน่นอนว่าผมจะบอกแต่มันไม่ใช่เป้าหมายของเรา ผู้จัดการทีมนัดตอบหลังถูกสอบถามว่ามีแผนขายมาร์คยาวจริงหรือไม่ สำหรับซีซั่นนี้มาร์คยาวลงเล่นเกมลีก 13 นัดเป็นเวลาในสนาม 450 นาที และผ่านบอลได้แค่ 137 ครั้งเท่านั้น และนอกจากประตูเดียวในเกมลีกแล้วอีกประตูที่เขายิงได้ในซีซั่นนี้เป็นเกมคาราบาวคัพนัดชนะคริสตัลพาเลซ 3-0 อย่างไรก็ดีเทนฮากแสดงท่าทีว่าจะใช้ออปชั่นต่อสัญญาอีกปีกับดาวยิงวัย 28 ปี ที่จะหมดสัญญากับสโมสรในซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับอารอน วาน-บิสซาก้า วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ และฮันนิบาล เมดบรี เอริค เทน ฮากยังเสียวเอ็ดดี้ ฮาวมาแรงบอลปรับราคากุนซือโดนเด้ง เอริค เทน ฮากยังเก้าอี้ร้อนแม้นำแมนยูไนเต็ดคว้าชัยสุดระทึกในเกมล่าสุดก็ตามขณะที่เอ็ดดี้ ฮาวเริ่มมาแรงเช็คเรทใครบ้างเป็นตัวเต็งกุนซือพรีเมียร์ลีกตกงานคนต่อไป อัตราต่อรองผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกคนต่อไปที่จะตกงาน 1 เอริค เทน ฮากจากแมนยูไนเต็ด 2-1 2 เอ็ดดี้ ฮาวจากนิวคาสเซิล 4-1 2 ร่วมรอยฮอดสันจากคริสตัลพาเลซ 4-1 4 แวงซองกอมปานีจากเบอร์ลี่ 5-1 5 มาริโซ โปเชตติโนจากเชลซี 12-1 6 คริสไวเดอร์จากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 16-1 7 นูโน เอสเปริโต ซานโตจากฟอเรสต์ 20-1 7 ร่วมเดวิดมอยจากเวสต์แฮม 20-1 สารพัดสถิติจากเกมผีโกงตายไม่ยอมตายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลิกสกอร์ตามหลัง 0-2 มาชนะแอสตันวิลล่า 3-2 ตามหลัง 0-2 แถมโดนริบประตูตีไข่แตกใครเห็นก็ว่าตายสนิทแต่การโกงความตายยังคงเป็นเครื่องหมายการค้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เสมอ และนี่คือสารพัดสถิติจากเกมพลิกชนะแอสตันวิลล่า 3-2 Boxing Day เมื่อวันอังคาร เพราะทั้งตามหลัง 0-2 ในครึ่งแรกแบบที่แต่ละลูกถือว่าเสียง่ายเหลือเกินอีกทั้งประตูตีไข่แตกของอเลฮานโด การ์นาโชยังถูกริบจากการฟ้องล้ำหน้าของ VAR ทำให้แม้แต่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ยังคิดว่าเกมนี้ซี้แหงแก่กระนั้นการโกงความตายก็ยังคงเป็นเครื่องหมายการค้าของทีมผีแดงอยู่เสมอจนในที่สุดก็แซงชนะแอสตันวิลล่าได้สำเร็จ 3-2 และนี่คือสถิติน่าสนใจและหลายแง่ที่หยิบจับได้จากเกมสุดมันนัดนี้ หนที่ 14 นี่คือครั้งที่ 14 แล้วของแมนยูไนเต็ดที่สามารถแซงชนะคู่แข่งได้ในพรีเมียร์ลีกภายหลังตกเป็นรองได้สกอร์ 2 ประตูขึ้นไป โดยมากกว่าทุกสโมสร 5 เกมเป็นอย่างน้อย 1,026 นาทีคือเวลาที่ราสมุส ฮอยลุนใช้ไปในพรีเมียร์ลีกจนกระทั่งทำประตูแรกของเขาได้สำเร็จโดยเป็นการลงเล่นลีกอังกฤษนัดที่ 15 และจากการสับกายยิงหนที่ 19 ของหอกดาวรุ่งเดนมาร์กเจ้าของค่าตัว 64 บวก 8 ล้านปอนด์จากอาตาลันตา ราสมุส ฮอยลุนจากบันทึกสถิติเป็นทางการของพรีเมียร์ลีกพบว่าราสมุส ฮอยลุนลงสนามไป 15 นัดมียิง 1 ประตูช่วยให้แมนเต็ดเอาชนะได้ 7 เกมเสมอ 1 และแพ้อีก 7 นัด และนี่คือสถิติแบบลงลึกของเขาลงสนาม 15 ตัวจริง 12 สำรอง 3 ประตู 1 โอกาสยิง 19 ยิงตรงกรอบ 8 เปอร์เซ็นต์ความแม่นยำ 42% พลาดโอกาสทอง 9 จ่ายบอล 162 จ่ายเฉลี่ยแต่ละเกม 10.8 โยนบอล 4 ล้ำหน้า 7 เสียฟาวล์ 7 ใบเหลือง 1 เสียบสกัด 4 บล็อกลูกยิง 3 เคลียร์บอล 10 เคลียร์ด้วยลูกโหม่ง 6 อันดับ 92 จากการยิง 19 ครั้งเป็น 1 ประตูของราสมุส ฮอยลุนข้อเท็จจริงที่แฝงอยู่คือเขาอยู่ไกลถึงอันดับที่ 92 ของนักเตะที่ได้โอกาสยิงประตูในพรีเมียร์ลีกประจำซีซั่นนี้ โดยจนถึงตอนนี้ก่อนเกมวันพุธที่ 27 ธันวาคม นักเตะที่ได้ยิง 19 ครั้งมีแค่ฮอยลุนกับนิโคโล ซานิโอโลจากวิลล่าเท่านั้น ในขณะที่ท็อปชาร์ตโอกาสยิงประกอบด้วย 61 ครั้งโดมินิกโซลันกี้จากบอร์นมัธ 12 ประตู 59 ครั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูล 12 ประตู 58 ครั้งเออร์ลิงฮาแลนด์จากแมนซิตี้ 14 ประตู 53 ครั้งโอลิวัตกินจากวิลล่า 9 ประตู 50 ครั้งดาวินนูนเยสจากลิเวอร์พูล 5 ประตู 3-3-3 นี่คือเกมที่แมนยูไนเต็ดกลับมาส่องตะข่ายได้อีกครั้งหลังจากฝืดสนิทไป 3 นัดซ้อน 0-3 บอร์นมัธ 0-0 ลิเวอร์พูล 0-2 เวสต์แฮม และเมื่อยิงได้แล้วก็จัดให้ถึง 3 ประตู ซึ่งนับเป็นเพียงหนที่ 3 เท่านั้นของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ที่พวกเขาชนะใครได้แบบยิง 3 ลูก ถัดจากเกมชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-2 คริสเตียน เอริกเซน กาซิเมโร่ บรูโน่ แฟร์นันด์ จุดโทษ และชนะเอเวอร์ตัน 3-0 อเลฮันโด การ์นาโช มาคัส แรชฟอร์ด จุดโทษ อองโตนี่ มาร์คยาว ทางนี้ชัยชนะ 4-0 ขึ้นไปของแมนยูซีซั่นนี้ยังไม่มี ลูกที่ 10 ด้านอเลฮันโด การ์นาโชปีกเด็ก 19 อาร์เจนไตน์พังประตูที่ 6 แล้วในการเล่นพรีเมียร์ลีก 38 นัด โดยเป็นของซีซั่นที่แล้ว 3 ลูก ซีซั่นนี้อีก 3 ลูก แต่ก็นับเป็นการซัด 2 ในเกมเดียวหนแรกสุด น่าเสียดายที่ประตูแรกโดนริบไปเนื่องจากล้ำหน้าตัวจ่ายอย่างมาคัส แรชฟอร์ดแค่เส้นยาแดง ไม่เช่นนั้นอาจมีแฮตทริกไปแล้ว ส่วนถ้านับรวมทุกรายการการ์นาโชจัดให้แล้ว 10 ประตู ซีซั่นก่อน 5 ซีซั่นนี้มาถึงครึ่งทางก็กดแล้ว 5 แอสซิสต์ที่ 2 มาคัส แรชฟอร์ดทำแอสซิสต์ให้การ์นาโชยิงได้ในลูกตีไข่แตก 1-2 ช่วงนาทีที่ 59 ซึ่งนับเป็นแอสซิสต์ที่ 2 ในการเล่นพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ 18 นัด ของหัวหอกเด็กปั้นแมนเต็ดถัดจากที่ทำเอาไว้ 1 แอสซิสต์ในขณะที่ฟอเรสต์ 3-2 เมื่อเดือนสิงหาคม อย่างไรก็ตามในส่วนของการทำประตูแรชฟอร์ดนิ่งสนิทมา 6 เกมติด นับแต่ยิงเอเวอร์ตัน 3-0 และยอดพังตะข่ายก็สะดุดอยู่ที่ 2 ลูกจาก 18 นัด แตกต่างราวฟ้ากับเหวจากซีซั่นก่อน ที่ซัด 17 ประตูในลีกและ 30 เม็ดทุกรายการ ทีมนี้ผีรับกิน ชัยชนะเหนือแอสตันวิลล่า 3-2 ล่าสุดนี้ทำให้การเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดรับมือทีมสิงห์ผงาด 11 หนหลังสุด มีเว้นวรรคช่วงที่วิลล่าตกชั้น 2017-2019 จบลงด้วยชัยชนะของแมนเต็ดถึง 9 ครั้ง ที่เหลือเสมอ 1 และแอสตันวิลล่าควัก 3 แต้มกลับออกไปได้แค่ 1 หนเท่านั้น 2021-2022 7 และ 7 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหลังจบเกมวันอังคารแมนเต็ดรั้งอันดับ 6 โดยถือว่ายังคงมีลุ้นท็อป 4 ด้วยการตามหลังอันดับ 4 สเปอร์แค่ 5 คะแนน ก่อนทีมไก่เดือยทองลงเล่นวันพฤหัสบดีพบไบรตัน แต่สำหรับตารางผลงานเหย้าและเยือนแมนยูของเอริค เทน ฮากยืนอันดับ 7 ในทั้ง 2 ด้าน ซึ่งถือว่ากลางๆไม่ดีและไม่แย่ เหย้าเตะ 10 ชนะ 6 แพ้ 4 ยิง 13 เสีย 16 แต้ม 18 เยือนเตะ 9 ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิง 8 เสีย 9 13 แต้ม ในขณะที่แอสตันวิลล่านำมาเป็นเบอร์ 1 ในแง่ผลงานเกมเหย้าที่ชนะ 8 เสมอ 1 จาก 9 นัด 25 แต้ม และลิเวอร์พูลเป็นเบอร์ 1 เรื่องของเกมเยือนที่เก็บไปได้ 19 แต้มจาก 10 เกม ชนะ 5 เสมอ 4 เอาจริงๆ ก็ไม่ได้ดีมาก 59.55% ในภาพรวมแน่นอนว่าเอริค เทน ฮากทำได้แย่กับการทำทีมแมนเต็ดเป็นปีที่ 2 เมื่อหลายๆสิ่งเป็นไปแบบไม่สวยอย่างที่ควรจะเป็น จนถึงตอนนี้กุนซือดัตช์ทำทีมปีศาจแดงลงสนามวันนี้เป็นเกมที่ 89 ได้ผลชนะ 53 เสมอ 11 และแพ้ 25 นัด แชมป์ 1 รายการ โดยที่เปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 59.55% ในแง่นี้ยังถือว่าเทนฮากทำได้ดีกว่ากุนซือถาวรของแมนเต็ดหลายๆรายในช่วงทศวรรษหลัง เดวิดมอย 52.94% หลุยส์ ฟานกัล 52.43% โชเซ่ มูรินโญ่ 58.33% โอเลกุน่าโซชา 54.17% หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ